มาถึงคนนี้บ้างดีกว่า
ค่ะ
แล้วทิมว่าเป็นครูของใครหลาย ๆ คนในวงการ รวมถึงทิมด้วยแหละ
ค่ะ
ทิมก็ดูพี่เขาเป็นแบบอย่าง
ค่ะ
พี่นุ่นวรนุชค่ะ
โอ้โหคนนี้เก่งมากพี่ชอบรักเวอร์
ยกย่องเลยนี่คือตบมือมาก ๆ เลยนะวันนี้เดี๋ยวเราจะเอาผลงานของพี่นุ่นกลับมาให้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สุดๆ
ในช่วงช็อตเด็ดในอดีตค่ะ กับเรื่องเปรตวัดสุทัศน์ เป็นไงเรื่องนี้พี่
เรื่องนี้บอกได้เลยว่าโหยหวนมากใครที่แบบว่าไม่น่ารักทำตัวไม่ดีเป็นเด็กดื้อคุณพ่อคุณแม่เราก็ถูกสอนมาตั้งแต่เล็กแล้วใช่ไหมคะว่าเธอตายไปเธอจะกลายเป็นเปรตนะมือเท่าใบลานปากเท่ารูเข็มมาคือกลัวมาก
อ๋อ ค่ะ โอ้ ตัวจะต้องสูงปรี๊ดอย่างนี้
ใช่แล้วเรื่องนี้นะคะคุณขาคือออนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหกถ้าสิริรวมนะเรื่องนี้ทั้งหมดนะคะสิบเก้าปี
อืม ไม่ไม่คือแบบนานมากๆนะ
นานมากนานมากแต่ว่าหน้าพี่นุ่นวรนุชไม่เปลี่ยนเลยนะเรื่องราวของเปรตวัดสุทัศน์นะคะคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษใครทำดีได้ดีใครทำชั่วได้ชั่วนะคะคุณพี่นุ่นน่ะเล่นกับคุณเอกรัตน์นะณตอนนั้นค่ะเรตติ้งสิบเก้า
ค่ะ อืม ค่ะ โอ
เรตติ้ง้สูงมาก
สูงมากจริงๆอะ
สูงมากเลยเรตติ้งคือปังมากๆเลยค่ะคุณขา
เรื่องนี้พี่นุ่นร้ายมากเลยนะถ้าใครจำได้นะคะก็คือเป็นคนที่หน้าไหว้หลังหลอกสุดๆแล้วก็เป็น
ค่ะอันนี้พูดถึงพี่นุ่นหรือพูดถึงพี่คะถ้าพิมพ์จ้องพี่ค่ะ
พูดพูดถึงพี่นุ่นแค่ส่งแบบว่าไปให้ฟังเฉยๆ
อ๋อส่งไอไลน์มาทางนี้ไอเราก็ระแวงแต่หลายๆคนนะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะคุณพี่นุ่นวรนุชเนี่ยเขาจะไม่ได้รับบทนี้นะคุณผู้ชมเขาจะได้รับบทนางเอกแต่ไปไปมาๆเขาเลือกรับบทนี้หลายคนก็คือไม่รู้เหตุผลว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทั้งๆที่พี่นุ่นน่ะนะยุคนั้นน่ะเป็นนางเอกที่เรียกได้ว่าเรียบร้อย
ใช่แค่ส่งให้ฟัง อ๋อเหรอคะ อืม ค่ะ
อ่อนหวานแล้วเนี่ยฉีก character มากๆหลายคนคาใจค่ะวันนี้เรามีคำตอบมาให้ว่าทำไมพี่นุ่นวรนุชถึงอยากเล่นเป็นเปรตวัดสุทัศน์หรือว่าพี่นุ่นอยากสูง
อืม
เปรตวัดสุทัศน์คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตอนแรกเขาจะให้เล่นเป็นนางเอก แล้วก็ไปบอกลุงหลังว่าอยากเล่นเป็นเปรตค่ะ อันนี้อาจจะไม่ค่อยมีใครรู้ไม่อยากเป็นนางเอกอยากเป็นเปรตใช่พอดีเขามีการเปลี่ยนตัวละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือคนที่ได้รับบทเปรตตอนแรกอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้เล่นแล้วอะไรเงี้ยตำแหน่งว่างไงวรนุชก็เลยเสียบเลยจำได้ว่าเวลาเจอเด็กๆเวลาไปเดินห้างไปทำงานนะเขาจะกลัวเขาจะเดินหลบอยู่หลังแม่เขากลัวเพราะว่าเป็นคนแบบแบบวีดวายมากอะไรเงี้ย ตีฆ่าคน ด่าพ่อด่าแม่ทำให้แม่ตายทำอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีอะไรดีเลยสำหรับผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีคำสอนของเรื่องนี้คือถ้าตายไปไปว่าพ่อว่าแม่ตีพ่อตีแม่มือก็จะเท่าใบลานปากเท่ารูเข็มจะเกิดเป็นเปรตนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องคำสอนที่ค่อนข้างดีมากๆค่ะ
อื
โอ้ย
มคือฟังแล้วแบบเราอินตามเลยนะใช่
เนาะเป็นทัพทีมทัพทีมจะเลือกเป็นนางเอกหรือว่าเป็นเป็นเล่นเป็นเปรต
ก็ต้องเป็นเปรตสินะ
แต่ปากจะเล็กมากเลยนะคะทัพทีม <laughs> กินชาไข่มุกไม่ได้เลยนะคะ
ซึ่งจะบอกว่าพี่นุ่นเนี่ยเขาเป็นคนที่ถูกกับบทผีมากเลยนะเขาเล่นละครผีเรื่องไหนคือปังทุกเรื่องดังทุกเรื่องเลย
ค่ะ อ่า
ตอนนี้เขาก็ถ่ายละครเรื่องนี้อยู่เข็มซ่อนปลายค่ะแต่ว่าอันนี้ไม่ผีไม่ผีแต่เป็นแบบเชือดเฉือนอารมณ์นี่ก็น่าดูเหมือนกัน
อุ๊ย อยากดูนะ